สวัสดีค่ะวันนี้ EP 6 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ในหมวด 3 ภาษีเงินได้นะคะ ส่วน 2 การเก็บภาษีจากบุคคลธรรมดานะคะ ก็มาเริ่มกันที่มาตรา 40 นะคะ สำหรับมาตรา 40 นะคะ ก็เป็นมาตราที่เป็นหัวใจหลักอีกมาตราหนึ่งนะคะ ในประมวลรัษฎากร ซึ่ง เป็นบทบัญญัติที่ มีทั้งหมด 8 มาตราย่อยลงมานะคะ ก็คือมีอนุมาตรา 1 ถึงอนุมาตรา 8 นะคะ เป็นบทบัญญัติที่ว่าด้วยว่าเงินได้พึงประเมินนั้น เราจะแยกประเภทยังไงนะคะสำหรับเงินได้ 40 วงเล็บ 1 ถึง 40 วงเล็บ 8 นะคะ เป็นเงินได้ประเภทอะไรนะคะ ซึ่งเน้นว่ามาตรานี้เป็นมาตราที่สำคัญมากๆอีกมาตราหนึ่งนะคะ ในประมวลรัษฎากร ซึ่งถ้าใครมาเจอประมวลรัษฎากรครั้งแรกเนี่ยก็ให้ รู้ไว้เลยนะคะว่ามาตรา 40 เนี่ยเป็นมาตราหนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็ใช้เป็นประจำ เป็นมาตราที่เป็นหัวใจหลักของประมวลรัษฎากรนะคะ สำหรับในมาตรา 40 เนี่ยก็คือว่าด้วยประเภทของเงินได้พึงประเมินนะคะมีทั้งหมด 8 ประเภทนะคะ สำหรับมาตรา 40 วงเล็บ 1 แห่งประมวลรัษฎากรเนี่ยก็คือ ที่เราเรียกติดปากว่า เงินได้จากเงินเดือนนะคะซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าจะพูดให้ถูกกว่านั้นนะคะเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 1 เนี่ยก็คือเงินได้ ใดๆก็ตามนะคะที่ได้เนื่องจากการจ้างแรงงานนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนขยายที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน จ่ายเป็นค่าจ้างเป็นเบี้ยเลี้ยงโบนัสเบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญเงินค่าเช่าบ้าน เงินที่คำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านที่นายจ้างให้อยู่โดยไม่เสียค่าเช่า เงินที่นายจ้างจ่ายชำระหนี้ใดๆซึ่งลูกจ้างมีหน้าที่ต้องชำระนะคะและเงิน ทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดๆบรรดาที่ได้เนื่องจากการจ้างแรงงานนั่นหมายความว่าเงินได้ตัวที่เป็น เงินได้หลักของเราเนี่ยก็คือ อย่างเช่นเราไป เป็นพนักงานนะคะมีสัญญาจ้างก็คือเป็นนายจ้างลูกจ้างของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะ แล้วบริษัทเนี้ยเขาก็มีการให้เราทำ เป็น มีค่าตอบแทนให้เราด้วยนะคะตัวเงินได้ค่าตอบแทนตัวนี้ก็ต้องตีเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 1นะคะเพราะว่าเงินได้ที่ได้รับ ค่าตอบแทนตัวนี้เรียกว่าเงินได้เนื่องจากการจ้างแรงงานนะคะจะไม่แยกว่าเป็น1เป็น2ค่าตอบแทนที่ได้รับที่บริษัทจ่ายให้เราตัวนี้จะไม่ใช่เงินได้ 40 วงเล็บ 2นะคะ ก็จะตีเป็นวงเล็บ 1ทั้งหมด หรือบริษัทเนี่ยได้จ่าย ตัวโบนัสให้เรานะคะ ประจำปีก็ต้องตีเป็นวงเล็บ 1เงินค่าเช่าบ้านที่บริษัทจ่ายให้ก็ตีเป็นวงเล็บ 1นะคะถือว่าเงินได้จากการจ้างแรงงานเป็นประธาน ส่วนเงินได้ที่เราได้จาก บริษัทที่เป็นเงินได้อื่นๆที่สืบเนื่องมาจากการจ้างแรงงานก็จะถูกตีเป็นเงินได้40วงเล็บ1ทั้งหมดเลยนะคะก็คือคิดง่ายๆแบบนี้ หรือว่านายจ้างเนี่ยมีการเช่าบ้านให้เราอยู่ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นเงินได้40วงเล็บ1เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นเงินได้ตามมาตรา40วงเล็บ2เงินได้40วงเล็บ2เนี่ยก็คือเงินได้เนื่องจากหน้าที่ หรือ ตำแหน่งงานที่ทำหรือ จากการรับทำงานให้นะคะไม่ว่าจะเป็น ค่าธรรมเนียม ค่านายหน้าค่าส่วนลดเงินอุดหนุนในงานที่ทำเบี้ยประชุมบำเหน็จโบนัสเงินค่าเช่าบ้าน เงินที่คำนวณได้จากมูลค่าของการได้อยู่บ้านที่ผู้จ่ายเงินได้ให้ อยู่โดยที่เราไม่เสียค่าเช่านะคะแล้วก็เงินที่ผู้จ่ายเงินได้จ่ายชำระหนี้ใดๆซึ่ง ผู้มีเงินได้มีหน้าที่ต้องชำระ และเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ใดๆที่บรรดาเนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ได้จากการรับทำงานให้นั้น ไม่ว่า หน้าที่หรือตำแหน่งงานที่รับทำนั้นจะเป็นประจำหรือชั่วคราวนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นการเป็นกรรมการของบริษัทแห่งหนึ่งนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีการจ้างกันเป็น รับไม่ได้จ้างกันเป็น40วงเล็บ1นะคะไม่ได้จ้างแรงงานเนี่ยก็จะต้องตีเป็นเงินได้40วงเล็บ2นะคะก็คือเนื่องจากหน้าที่หรือตำแหน่งงานที่ทำจากการรับทำงานให้นะคะ พวกเงินค่าตอบแทนค่านายหน้าเป็นโบรกเกอร์บริษัทประกันอะไรประมาณนี้นะคะตัวนี้ก็จะตีเป็นตัว40วงเล็บ2การแยกประเภทระหว่างเงินได้40วงเล็บ1กับวงเล็บ2เนี่ยก็ดูง่ายๆนะคะ วงเล็บ1เนี่ยก็คือต้อง ถ้าเกิดว่าเป็นการจ้างแรงงานนะคะก็คือนายจ้างเนี่ยมีสิทธิ์ในการบังคับบัญชาลูกจ้างได้สั่งงานได้นะคะ ก็คือ ถึงแม้งานไม่เสร็จก็ต้องจ่ายเงินนะคะก็อย่างเหมือนเราเนี่ยเราทำงานเป็นพนักงานประจำนะคะ สิ้นเดือนได้รับเงินนะคะก็คือแปลว่างานเนี่ยก็ทำไปได้เรื่อยๆไม่ได้มุ่งผลสำเร็จของงานก็ทำไปทุกเดือนทุกเดือนพอสิ้นเดือนก็ได้รับค่าตอบแทนมาเป็นค่าจ้าง เป็นเงินเดือนนะคะแล้วก็มีการเข้าออกงานเป็นเวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะแบบนี้แล้วก็มีพักเที่ยง แล้วก็ตัว40วงเล็บ2เนี่ยก็จะเป็นค่าตอบแทนซึ่งมีลักษณะของการ มุ่งผลสำเร็จของงานนะคะถ้า งานไม่เสร็จก็คือจะไม่ได้รับค่าตอบแทนนะคะ ตัวมาตรา40วงเล็บ1เนี่ย นายจ้างก็คือต้องรับผิด ทางละเมิดนะคะในกรณีที่ลูกจ้างเนี่ยไปทำละเมิดมานะคะอย่างเช่นว่า นายกเนี่ยไปเป็นพนักงานของบริษัท A นะคะแล้วก็ได้ขับรถไปในหน้าที่นะคะแล้วก็ไปขับรถชน เฉี่ยวชนนะคะแต่ว่าไปในงานนะคะบริษัท A เนี่ยก็จะต้องรับผิดทางละเมิดในกรณีที่ นายกเนี่ยไปขับรถเฉี่ยวชนด้วยนะคะก็อย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าเป็นมาตรา40วงเล็บ2เนี่ย ผู้ว่าจ้างก็คือไม่ต้องรับผิด ในทางละเมิดนะคะที่ผู้รับจ้างได้กระทำไปนะคะก็วิธีการแยกก็จะเป็นแบบนี้ สำหรับมาตรา40วงเล็บ3นะคะก็เป็นค่าแห่งกู๊ดวิลค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิอย่างอื่นเงินปี หรือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นเงินรายปีอันได้มาจากพินัยกรรมนะคะ นิติกรรมอย่างอื่นหรือคำพิพากษาของศาลนะคะค่าแห่งกู๊ดวิลค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือสิทธิอย่างอื่น เงินปีหรือเงินได้ที่มีลักษณะเป็นเงินรายปีนะคะ ตัว40วงเล็บ3นะคะก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะพวก เป็นลักษณะทรัพย์สินทางปัญญานั่นเองนะคะ ต่อมานะคะเงินได้ตามมาตรา40วงเล็บ4นะคะตัวนี้ก็จะเป็นลักษณะของ passive income นะคะก็คือเงินได้40วงเล็บ4เนี่ยก็จะเป็นมีทั้งหมด40วงเล็บ4กวงเล็บ4ข2ตัวนี้เราก็จะคุ้นเคยกันนะคะได้ยินบ่อย แล้วก็มีความใกล้ชิดนะคะ40วงเล็บ4ก40วงเล็บ4ขแล้วก็จะมี4ค4ง4จ4ฉ4ชแล้วก็4ซอโซ่นะคะและ4ชกระเชยสำหรับ2ซอโซ่กับชกระเชยเนี่ยก็เป็น กฎหมายที่ถูกตราขึ้นใหม่นะคะสำหรับเพื่อที่จะให้รองรับกับ ระบบเศรษฐกิจดิจิตอลนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการ เกิดขึ้นของ เงินดิจิตอลนะคะพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะเป็นกฎหมายที่ตราขึ้นใหม่สอโซ่กับชกระเชยนะคะ สำหรับ4กนะคะก็คือดอกเบี้ยพันธบัตรดอกเบี้ยเงินฝากดอกเบี้ยหุ้นกู้ดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะดอกเบี้ยเงินกู้ยืมไม่ว่าจะมีหลักประกันหรือไม่ดอกเบี้ย เงินกู้ยืมที่อยู่ในบังคับต้องถูกหักหน้าที่จ่ายตามกฎหมายว่าด้วยภาษีเงินได้ปิโตรเลียมนะคะ ผลต่างระหว่างราคาไถ่ถอนจำหน่ายตั๋วเงินหรือตราสารแสดงสิทธิในหนี้ที่บริษัท เป็นผู้ออกและจำหน่ายครั้งแรกในราคาต่ำกว่าราคาไถ่ถอนนะคะตัวต่อมาก็คือ40วงเล็บ4ขอไข่นะคะก็คือตัวเงินปันผลนั่นเองนะคะ เงินปันผลส่วนแบ่งกำไรหรือ ประโยชน์ อื่นใดที่ได้จากบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะหรือสถาบันการเงินที่มีกฎหมายโดยเฉพาะของประเทศไทยนะคะจัดตั้งขึ้น เพื่อกู้ยืมเพื่อส่งเสริมการเกษตรพาณิชยกรรมอุตสาหกรรม เงินปันผลหรือส่วนแบ่งของกำไรที่อยู่ในบังคับหักภาษีณที่จ่ายตามกฎหมายว่าด้วยภาษีปิโตรเลียมนะคะ แล้วตัว40วงเล็บ4ขวรรค2เนี่ยก็บอกว่าเพื่อประโยชน์ในการคำนวณภาษีเงินได้ในกรณีที่เป็นบุตรชอบด้วยกฎหมายที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะก็หมายความว่า ถ้าบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเนี่ยมีเงินได้เงินจากเงินปันผลนะคะ ตัวนี้นะคะก็ บิดาหรือมารดาบิดามารดาเนี่ยก็สามารถนำบุตรไปหักลดหย่อนได้นะคะเพราะว่า เงินปันผลตัวเนี้ยกฎหมายตัวนี้เขาบอกว่า ให้ถือว่าเงินได้ของบุตรเนี่ยเป็นเงินได้ของบิดา นะคะถ้าเกิดว่าความเป็นสามีภรรยาของบิดาแปลว่าถ้าบิดามารดาสมรสกันปกติเนี่ยเงินได้ ของปันผลของบุตรที่ ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ ก็ให้ถือว่าเงินได้ตัวนี้เป็นของคุณพ่อนะคะแต่ถ้าว่า เขาหย่าร้างกันนะคะก็ให้ถือว่าบุตรเงินได้ของบุตรคนนี้ เป็นเงินได้ของบิดาหรือของมารดาผู้ใช้อำนาจปกครองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นายก กับนางขอเนี่ยจดทะเบียนสมรสกันแล้วมีบุตร ชื่อ เด็กชายดำนะคะเด็กชายดำเนี่ยก็มีเงินได้จากเงินปันผลในปีภาษีนะคะแล้วก็ บิดามารดาเขาเนี่ยก็ยังอยู่กันดีปกตินะคะพอได้รับเงินปันผลมาตัวนี้เงินปันผลก็ถือว่าเป็นเงินได้ของบิดานะคะก็ง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ความในวรรคสองก็คือที่พูดไปเมื่อกี้นี้ ให้ใช้บังคับ กับบุตรบุญธรรมที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ซึ่งเป็นผู้มีเงินได้ด้วยโดยอนุโลมนะคะตัวนี้ก็คือรวมถึงบุตรบุญธรรมด้วยนะคะ ต่อมา 40วงเล็บ4คอควายนะคะก็คือเงินโบนัสที่จ่ายแก่ผู้ถือหุ้นนะคะ หรือผู้เป็นหุ้นส่วน ตัวนี้ก็คือเงินโบนัสที่จ่ายแก่ผู้ถือหุ้นถือเป็นเงินได้ 40วงเล็บ4คอนะคะต่อมา 40วงเล็บ4งอก็คือเงินลดทุนของบริษัทนะคะ 40วงเล็บ4จอก็คือเงินเพิ่มทุนของบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคล 40วงเล็บ4ชชิงก็คือผลประโยชน์ที่ได้จากการที่บริษัทควบเข้ากันนะคะ รับช่วงกันเลิกกันนะคะผลประโยชน์ 40วงเล็บ4ชชิง ถ้าเกิด บริษัทเนี่ยควบเข้ากันรับช่วงกันหรือเลิกกันนะคะแล้วมีผลประโยชน์ที่เกิดจากการควบเข้ากันนะคะซึ่งตีราคาเป็นเงินได้เกินกว่าเงินทุนตัวนี้จะถือว่าเป็นเงินได้ 40วงเล็บ4ชชิง ต่อมา 40วงเล็บ4ชนะคะผลประโยชน์ที่ได้จากการโอนการเป็นหุ้นส่วนโอนหน่วยลงทุนโอนหุ้นหุ้นกู้พันธบัตรหรือตั๋วเงินนะคะ รวมทั้งการขายคืนหน่วยลงทุนให้แก่บริษัทที่เป็นกองทุนรวมนะคะเฉพาะที่ตีราคาเป็นเงินได้เกินกว่าเงินที่ลงทุนนะคะ ส่วน 40 วงเล็บ 4 ซอโซ่ก็คือเงินส่วนแบ่งกำไร <coughs> จากการ ถือหรือครอบครอง โทเค็นดิจิตอลนะคะ ต่อมาก็คือ 40 วงเล็บ 4 ชกเชยนะคะตรงนี้เป็นมาตรา 40 วงเล็บชกเชยนะคะสุดท้ายแล้วก็คือผลประโยชน์ที่ได้จากการ โอนคริปโตเคอเรนซีหรือโทเค็นดิจิตอลนะคะเฉพาะ ที่ตีราคาได้ เกินกว่าเงินทุนนะคะแปลว่าถ้าโอนไปแล้วได้กำไรถึงจะต้อง นำส่วนเกินทุนมาเสียภาษีนั่นเองนะคะ ต่อมา 40 วงเล็บ 5 นะคะก็คือ เงินได้จากค่าเช่านั่นเองนะคะ 40 วงเล็บ 5 เนี่ยก็คือแบ่งออกเป็น 40 วงเล็บ 5 ก 5 ข 5 คนะคะก็คือ 40 วงเล็บ 5 กไก่ก็คือการให้เช่าทรัพย์สิน 40 วงเล็บ 5 วงเล็บขอไข่ก็คือการผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สิน 40 วงเล็บ 5 วงเล็บคอควายก็คือการผิดสัญญา ซื้อขายเงินผ่อนซึ่งผู้ขายได้รับคืนทรัพย์สินที่ซื้อขายนั้นโดยไม่ต้องคืนเงินประโยชน์ที่ได้รับไว้แล้วนะคะ 40 วงเล็บ 5 การให้เช่าทรัพย์สินทรัพย์สินตัวนี้ก็รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์นะคะ ในกรณีกไก่ในกรณีก็คือการให้เช่าทรัพย์สินเนี่ย เจ้าพนักงานประเมินมีเหตุอันควรเชื่อว่าผู้ให้เช่าเนี่ยเขา แสดงเงินได้ไว้ต่ำไปเนี่ยเจ้าพนักงาน มีอำนาจประเมินนะคะซึ่งตัวนี้เป็นมาตราเดียวใน หมวดที่บทบัญญัติที่ว่าด้วยภาษีเงินได้นะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็คือ 40 วงเล็บ 5เนี่ยที่เจ้าพนักงานเนี่ยมีอำนาจประเมิน นะคะ มีอำนาจประเมินได้เลยนะคะถ้าเกิดว่า เห็นว่าผู้เสียภาษีเนี่ยประเมินไว้ต่ำไปนะคะอย่างเช่นห้องเช่า คอนโดหรูแต่ว่าบอกว่า คอนโดอยู่คอนโดหรูใจกลางซอยอารีนะคะ เป็น หน้าปากซอยเลย แล้วบอกว่าให้เช่ากันเดือนละ 3,000 นะคะตรงนี้ก็มีเหตุอันควรถือว่ามีเหตุอันควรเชื่อว่าแสดงเงินได้ไว้ต่ำไปนะคะ เจ้าพนักงานก็อาจจะประเมินว่า อาจประเมินให้สมกับที่ ผู้เช่าผู้ให้เช่า ทั่วๆไปเขาเช่ากันนะคะในราคา ที่ควรจะเป็นตามความเป็นจริงนะคะ ต่อมามาตราต่อมานะคะก็คือ 40 วงเล็บ 6 นะคะเงินได้จากวิชาชีพอิสระวิชาชีพอิสระตามมาตรา 40 วงเล็บ 6 เนี่ยก็มี 1 วิชาชีพกฎหมาย 2 การประกอบโรคศิลป์นะคะก็คือ แพทย์นะคะแล้วก็กฎหมายก็คือยกตัวอย่างเช่นทนายความนะคะ 3 วิศวกรรมนะคะ 4 สถาปัตยกรรมนะคะ 5 การบัญชีนะคะ 6 ประณีตศิลปกรรมนะคะ 7 วิชาชีพอิสระอื่นซึ่งจะได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดชนิดไว้นะคะดังนั้นปัจจุบันนี้ก็มีแค่ 6 รายการเท่านั้นนะคะก็คือกฎหมาย โรคศิลป์วิศวกรรมสถาปัตยกรรมบัญชีประณีตศิลปกรรมนะคะ ซึ่งมาตรา 40 เนี่ยก็บอกกับน้องๆที่จะทำการสอบทุกคนไว้เลยนะคะสำคัญทุกอนุมาตราเลยนะคะคุณจะต้องบอกได้ว่าเงินได้ประเภทใดคือมาตรา 40 วงเล็บอะไรนะคะ ต่อมาก็คือเงินได้ 40 วงเล็บ 7 นะคะ วงเล็บ 7 เนี่ยก็คือเงินได้จากการรับเหมา ที่ผู้รับเหมานะคะต้องลงทุนในส่วน ลงทุนจัดหาสัมภาระในส่วนสำคัญนอกจากเครื่องมือนะคะนั่นยกตัวอย่าง รับเหมาก่อสร้างนะคะซึ่งผู้รับเหมาเนี่ยเขาก็จะต้องหาทุกอย่างไปเลยนะคะอิฐหินปูนทรายเครื่องไม้เครื่องมือในการจัดทำการก่อสร้างนะคะ ตัวนี้ก็จะตีได้ว่าเป็นเงินได้จากการรับเหมานะคะต่อมาเป็นสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับมาตรา 40 นั่นคือเงินได้ตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 นะคะ ก็คือเงินได้ใดๆก็ตามที่ไม่เข้า ทั้ง 7 อนุมาตราเลยนะคะไม่ใช่วงเล็บ 1 ไม่ใช่วงเล็บ 2 ไม่ใช่วงเล็บ 3 ไม่ใช่วงเล็บ 4 ไม่ใช่วงเล็บ 5 ไม่ใช่วงเล็บ 6 และไม่ใช่วงเล็บ 7 ก็ตีเข้ามาเป็น 8 เลยนะคะ แต่ในตัวบทเนี่ยเขาบอกว่าเงินได้ 40 วงเล็บ 8 เนี่ยก็คือเงินได้จาก การธุรกิจการพาณิชย์การเกษตรอุตสาหกรรมการขนส่งหรือการอื่นๆ ที่ระบุ ไว้ใน 1-7 แล้วนะคะ หมายความว่าเงินได้ที่ไม่เข้ามาตรา 40 วงเล็บ 1 ถึงวงเล็บ 7 ก็จะตีเป็น 8 นั่นได้แก่อย่างเช่นว่าการทำธุรกิจ ทำร้านอาหารก็ 8 ปลูกพืชผักขายก็เป็นวงเล็บ 8 นะคะการกิจการขนส่งนะคะมีรถ เพื่อทำการขนส่งตัวนี้ก็ตีเป็น 40 วงเล็บ 8 นะคะ แล้วก็ในตัว 40 ในตัวในวรรคถัดมาก็บอกว่าเงินค่าภาษีอากรตามวรรคหนึ่งถ้าผู้จ่ายเงินหรือผู้อื่นออกแทนให้ ไม่ว่าทอดใดก็ถือว่า เงินได้ประเภท ที่มีคนออกภาษีแทนให้ก็เป็นเงินได้ประเภทเดียวกันกับเงินได้ที่ออกแทนให้นั้นนะคะยกตัวอย่างเช่น มี บริษัทกเนี่ยมาเช่า บ้าน ของ นางแดงนะคะและบริษัทกเนี่ยก็ คือจริงๆเนี่ยนางแดงเนี่ยก็จะต้อง ถูกบริษัทกเนี่ยหักภาษีหน้าที่จ่าย ในอัตรา5% นะคะยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นว่า เช่ากันเดือนละ 1,000 นะคะก็จะต้องถูกหักภาษีไว้50 บาทนะคะ แต่ว่าบริษัทเนี่ยออกภาษีให้ทำข้อตกลงว่าเดี๋ยวจะออกภาษี50 บาทนี้ให้กับนางแดงนะคะ ดังนั้น50 บาทตัวนี้ก็จะต้องบวกกลับไปเป็นรายได้ของนางแดงนั่นเองนะคะ ความหมายของวรรคท้าย เขาบอกไว้ก็ความหมายก็อย่างที่อธิบายไปนะคะถ้าออกภาษีให้ เป็นเงินได้40เป็นค่าเช่าก็จะต้องตีว่า ภาษีที่ออกแทนให้เนี่ยเป็นเงินได้จากค่าเช่านั่นเองนะคะ สำหรับมาตรา40ทวินี่ก็คือก็ให้ดูผ่านๆนะคะก็ไม่ค่อยพบเจอบ่อยนะคะก็จะเป็น บทบัญญัติที่ ว่าด้วยเรื่องการส่งสินค้าออกไปต่างประเทศนะคะ ตามคำสั่งของสำนักงานใหญ่นะคะสาขาตัวการตัวแทนนายจ้างนะคะ ก็คือจะให้ถือว่าการส่งสินค้าออกไปนั้นเป็นการขายนะคะก็คือให้ถือว่าการส่งสินค้าออกไปนั้นเป็นการขายนะคะ และให้ถือราคา สินค้าตามราคาตลาดในวันที่ส่งออกไปนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยววันนี้ ก็ ดูแค่มาตรา40ไปก่อนนะคะ ทำคลิปเพื่อที่จะได้ไม่ให้เบื่อนะคะถ้ามันยาวมากก็ เกรงว่าน้องๆเนี่ยจะเบื่อก็คลิปนี้ก็ประมาณ20นาทีนะคะ สำหรับน้องๆท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยนะคะก็พูดคุยกันได้นะคะโดยทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์แก่น้องๆทุกท่านนะคะที่ทำการเตรียมตัวสอบเข้ากรมสรรพากรนะคะทำภาษีให้เป็นเรื่องง่ายกับ Taxeasy ByPK